ไม่ได้โทรศัพท์อีกเครื่องมาแชร์ไม่เป็นนะ ทำยังไงเว้ย กดแชร์ยังไงล่ะนี่ สวัสดีสวัสดีครับพี่โอมสวัสดีพี่พ่อน้อง นิติคิวนะครับสวัสดีพี่ชาติทองด่านสวัสดีพี่ชูชาติสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ วันพุธเนาะ สวัสดีครับพี่ไม่มีหางของทางของเฮียนะครับชื่อเฟสเท่จังเลย <laughs> สวัสดีนะครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเลย ผมจะกดแชร์ไปในเฟซส่วนตัวตัวเองสวัสดีครับพี่จากลำปางนะครับพี่ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะผสมคำไม่ค่อยถูกนะครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เข้ามาที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ใส่สร้อยและผิดข้างนะหลวงพ่อโสธร แขวนประจำติดตัวนะฮะก็มีหลายองค์หลายอย่างนะ สวัสดีครับน้องตั้งสวัสดีพี่อุทัยครับ สวัสดีทุกท่านเลย ห้างก็ยังไม่เปิดนะบังเอิญเข้ามาเอาของก็เลยมาไลฟ์สดทักทายกันพี่เดชาสวัสดีนะครับ มาเอาพระให้ พี่ๆคนหนึ่ง อย่างนี้เดี๋ยวไปทำตลับใหม่ดีกว่านะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยสวัสดีพี่นุชานะครับ อันนี้เข้ามาต้องเข้าได้แต่วัน พุธกับวันศุกร์นะครับต้องมาแจ้ง ครับสวัสดีครับน้องชายน้องวันธนศักดิ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ตั้มสวัสดีครับเสี่ยมี่นะครับสวัสดีพี่ลือนครหลวง พระนี่ตลับนี่ก็มีส่วนนะผมว่านะ ตลับทำสวยๆก็ส่งพระขึ้นไปอีกนะฮะวันนี้ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้เช่าอะไรเลยไม่ได้เช่าอะไรเลยนะ เช่ามาก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆพี่ๆดูไปแล้ว มีตรงนี้หลวงปู่ทวดลอยน้ำ เช่ามาตั้งนานเช่าแพงนะคนต่อขาดทุนนะ หลวงปู่ทวดลอยน้ำเช่ามาเขาต่อ7-8 70,000นะ6-7 หมื่นนะ เช่ามาเกือบแสนนะ บางทีก็ผิดราคากันได้นะสวัสดีครับเสี่ยตามสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเสี่ยตามสนาม ไก่ชนตอนนี้ก็น่าจะยังปิดอยู่นะเพราะสนามผ้าอะไรก็ยังกระทบไปหมดนะกระทบไปหมดก็ สู้ๆทุกท่านนะครับสู้ๆไม่มีอะไรเลยมาเอาพระไปแล้ว พระ อยู่ที่พันทิพย์นะครับไม่ได้เอากลับบ้านนะครับ มีแต่ของเก่าๆนะใหม่ๆก็ บางองค์เช่าๆมาผมก็ไม่รู้พระอะไรนะ เมื่อวานมีนี่นะโดนคนหลอกจะพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพ เขาส่งเฟซมาครับคือว่าบางทีเราก็สงสารนะฮะคนเราคนไทยเนี่ยเป็นคนขี้สงสาร ส่งมาขอตังค์บอกไม่มีข้าวกินก็ส่งพระมารอบแรกองหนึ่งผมอ่านผมก็ไม่ตอบเพราะว่า จริงๆอะผมไม่ค่อยได้โอนตังค์นะต้องบอกอย่างนี้เพราะผมรู้ว่า พวกนี้มิจฉาชีพมันเยอะเพื่อนๆ เขาก็ส่งพระหรือว่าโตผมรู้อยู่แล้วนะเชื่อไหมว่าไม่ใช่พระเขา ว่าไม่ใช่พระเขาเป็นพระแบบไปก๊อปรูปมาถ่ายวันนี้เนี่ยหลวงพ่อโตเขาบอกเขาจะขายผม100 200ผมบอกว่า 5,000 ละกัน เขาบอกว่า เป็นเฟซเป็นชื่อรูปผู้หญิงนะและ ถามไปถามมาแฟนผมเคยโอนให้ไป2 ครั้งครั้งละ500ก็ระวังกันด้วยนะฮะ ผมก็บอกงั้นเดี๋ยวให้พระถึงก่อนให้โอนจะให้ผมโอนตัง5,000เลยผมบอกว่าผมไม่โอนนะเดี๋ยวผมโอนค่านะนี่เขาล่อเข้าไป 8-9 วัน 10 วันแล้วคงไม่ส่งมาแล้วนะฮะ คือบางทีด้วยความสงสารของพี่น้องเพื่อนๆเนี่ย มันก็จะเป็นวันหนึ่งอ่ะเขาทำงานทำการอ่ะ มันใจนั่นกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ย พี่คิดดูนะเราแค่คนละ100อ่ะ10 คน 20 คนก็ใช้เฟซไปทำอย่างเงี้ยมันมีหลายหลานนะก็ต้องระวังกันเอานะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาคุยกันขำๆ <coughs> นี่แบบนี้ผมมีเยอะนะนี่หลวงพ่อโต 2,500 ต้องเล่นเป็นตัวตอกนะฮะ นี่ผมเลี่ยมไว้เนี่ยหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะ รูปมันจะไม่ค่อยชัดนะฮะ สวัสดีพี่อุทัยพี่ณัฐพงศ์นะครับพี่คมกิจพี่ๆทุกท่านเลยบางอันไม่ได้ทักทายพี่อั๋นนะ นี่ มันจะมีทั้งตัวนูนตัวตอกนะก็สร้าง 2,500 มีกิ่งนะฮะเป็นวัดพนัญเชิงผมมีหลายร้อยองค์เลยนะแบบเนี้ย เก็บไว้เยอะชอบนะฮะ เก็บไว้ก็ไม่เคยเอามาแล้วก็พวกเหรียญหลวงพ่อชื้นธรรมสภาเนี่ยมีหลายร้อยองค์นะ เมื่อก่อนเช่าเป็นพันนะแล้วก็พอตอนแพงๆขึ้นไปถึงหมื่นกว่าบาทจริงๆหลวงพ่อชื้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่ เก่งนะขนาดหลวงปู่ดูยังบอกว่าให้ไปหาท่านชื้นนะแต่กับ ราคายังไม่แพงเลยนะฮะ พระก็ต้องบอกว่าอยู่ที่คนเล่นหาจริงๆนะฮะคนเล่นหานี่เป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงมีแบบตัวตอกตัวเนี่ยหนังสือจะตอกว่าพนัญเชิงนะฮะ และอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นตัวนูนตัวนูนจะสร้างที่หลังเขาว่ากันอย่างนั้นนะแต่ไอ้นั่นเดี๋ยวกันเหมือนกันนะครับขอบคุณครับพี่เอ องค์นี้สวยครับองค์นี้สวยเลยเอามาเลี่ยมทองผมมีเป็นร้อยองค์นะครับพี่เอครับ แบบเนี้ย เก็บไว้ นี่หลวงพ่อฟัก อ๋อนึกวันก่อนก็เช่ามาอีกเหรียญหนึ่งนะหลวงพ่อฟักวัดบันได เต้นคอติด หลวงพ่อโสธร08กรมตำรวจเหรอครับ80พูดผิด นี่นะฮะหลวงพ่อฟักวัดบันได อันนี้ก็สวยนะมีผิวไฟเลยวันก่อนก็ได้มาแต่เป็นสนิมยังไม่ต้องไปล้างออกนิดๆนะฮะ นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อโตแต่ว่าถ้าตัดชิดตัดปีกข้างๆนี่บางกระทิงนะฮะบางกระทิงแท้ๆเลย น่ารักดี ไม่ได้ขายครับพี่มีเยอะอยู่เปล่าไม่รู้เดี๋ยว อ๋ออยู่ห้างเดอะสกายจะเปิดให้ดูหน่อยที่นี่มีแต่หลวงพ่อชื้นนะฮะ พ่อชื้นอยู่กล่องสองกล่อง มีเปล่าเลย พระนี่ไม่ได้เก็บไอ้นี่นะเก็บไว้ตาม อ๋อนี่มีแต่พ่อชื้นนะพ่อโตกันนันเชิง เช่าไว้นะชอบเล็กๆนี่หลวงพ่อชื้นวัดยานเสนใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์คุยกันเล่นๆนะฮะมีอะไรถามผมตอบได้ผมตอบนะฮะสวัสดีครับนี่พ่อชื้นธรรมสภานะมีทองคำด้วยนะรุ่นเนี้ย เมื่อก่อนขึ้นไปหมื่นกว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ราคาเลยก็ไม่ได้สนใจเลยแล้วไม่เคยออกมาด้วยมีอีกนะอีกกล่องนึงนะเนี่ยเก็บไว้ หลวงพ่อชื้นวัดยานเสน นะครับ วันนี้อยู่ที่ห้าง Pantip นะครับมาเอาของให้พี่เขานะครับผม หลวงพ่อชมอีกนะผมว่าเดี๋ยวนี้เงียบเงียบ หลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์นะฮะ แต่ผมก็เช่านะราคาได้ผมก็ยังชอบเหรียญเก่าเราก็เล่นไปตาม ไอ้นั่นนะฮะอัธยาศัยไปนะครับ ใครชอบอะไรอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ มาแล้วก็เลย เครื่องรางผมก็ไอ้นั่นนะแต่ผมไม่ค่อยไม่รู้ที่นะบางทีเนี่ยกระตุด ไม่หักนะแต่มันลานนะครับเนี่ยมันมากเลยแกนเป็นตะกั่ว แกนเป็นตะกั่วรัก อันนี้ก็มันนะฮะ4 นิ้วไม่หักใส่หลอด สวัสดีครับพี่เจนสวัสดีครับ พระห้อยคอ ห้อยพระอะไรที่ห้อยประจำก็หลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรเจนดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ชายครับผม หลวงพ่อขัน ในนี้ไม่มีแต่มีนะมีก้นแมงสาบ มีก้นแมงสาบมีเหรียญศึกๆอยู่องค์หนึ่งมั้ง มีเหรียญศึกๆอยู่องค์นึงครับ เหรียญ พ่อขัน ก็อยู่พอดี หลวงพ่อชมกรมหลวง นี่ มีแต่ภาพเนี้ย แต่น่ารักหูเดิมนะหูเชื่อมเดิมนะฮะเดี๋ยวถอด เปิดพัดลมแล้วมันปิวนะ นี่นะครับหลวงเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ ถ้าสภาพศึกๆใช้นะฮะนี่เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนื้อเงินนะฮะ มันต้องเอาถุงออกนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะพี่ๆเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง มา ปิวหมดแล้ว ถ้า ไม่ถอดถุงก็ นี่นะฮะมีกระไหล่นะ กรมหลวงหูหักไปเนี่ยตรงนี้ห้อยเขาคงห้อยสมัยก่อนนะฮะเป็นเหรียญกรมหลวงเนื้อเงิน กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์วันนี้เป็นวันไอ้นั่นนะฮะท่านเป็น พระบิดาแห่ง กองทัพเรือไทยนะครับผม หลวงพ่อกันอยู่ไม่มีอยู่ที่นี่ครับ มีนะฮะแต่อยู่ที่บ้านนะครับนี่หลวงพ่อขันเนาะ หลวงพ่อชมนี่มีหลายเหรียญเลยนะ นี่หลวงพ่อชมพุทธสวรรค์จริงๆเก่งมากนะแต่ว่า ด้วยภาวะปัจจัยก็ต้องยอมรับนะครับก็ยังมีคนเช่านะผมก็เช่านะ หลวงพ่อชมนี่มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ หลวงพ่อลำ เนื้อเงินนะอันนี้หูองค์นี้หูตัดนะครับหลวงพ่อ องค์นี้หูตัด เนื้อเงินจะเป็นบล็อกสั้นนะครับยังไม่เคยเจอบล็อกยาวที่แท้นะครับผม นี่นะฮะนี่อีกเหรียญหนึ่งหลวงพ่อลำ นี่หายากนะ แบบนี้หายากนะราคาไม่แพงนะพระจันอั้นนะฮะเป็นหลานหลวงพ่อกันแท้ๆเลยอันนี้หายากนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากแต่ราคาก็ไม่ได้ รุนแรงอะไรมาก นี่นะฮะ ชัดแล้วอยู่ในซองขี้เกียจแกะแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปแล้ว นะครับ มาแล้วนี่ก็อีกเหรียญหนึ่งเป็นหลวงพ่อหล่ำเนื้อเงินนะฮะเป็นหลวงพ่อหล่ำเนื้อเงินไม่สวยแล้วครับ หลวงพ่อเอียไม่มีเลยนะครับไปหมดแล้วนะครับตอนนี้กำลังแรงเลย นี่หลวงพ่อปาน หีไก่โบราณเนื้อดินนะฮะหลวงพ่อปานหีไก่โบราณเนื้อดิน แล้วก็ พระคงลำพูน นะ องค์นี้มีซ่อมมีหยอดหยอดปัดปาดนิดนึงเป็นพระพิมพ์พระประธานนะฮะหนาแข็งแรงดีนอกนั้นไม่มีอะไรพระก็มีเขาทำนะไม่ใช่ผมไปทำนะ เขาหยอดหยอดมานะฮะตอนนี้ เขารวยไม่มีเลยครับพี่เขารวยตอนนี้ นี่ปลูกไข่ นี่อย่างเงี้ยเมื่อก่อนแพงมากนะแล้วผมมีอีกเซตหนึ่งนะเช่าไว้นะ เมื่อก่อนเหรียญหนึ่งหลายหลายแสนเลยนะฮะหลายหลายแสน หลวงพ่อคิงพปลนี่พระบ้านผมเนี่ย หลวงพ่อปั้น พระชุมพลนะเหรียญ2464นะเก่ามากเลยนะครับ นี่ พระคงบางกระพร้อมไม่มีครับขายไปแล้วนะครับให้บูชาไปแล้ว นี่เหรียญหลวงปู่รอด หลวงปู่รอดนะครับ วัดบางน้ำวน นี่อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะ หลวงพ่อช้างป่ะวัดบรมธาตุชัยนาทเนาะ หลวงปู่นาย ปู่นายมีเหรียญเดียว นี่นะครับ รุ่น4ครับกรมหลวงครับพี่ครับ ขอดูอะไรครับน้องเอ๊ะ นี่หลวงพ่อเพชรนะขอบพระคุณครับพี่แป๊ะวัดทองครับขอบคุณมากๆหลวงพ่อเพชรวัดนนทรีนะฮะพระดังแถวบ้าน หลวงปู่รอด สวยๆเป็นล้านนะฮะเฮียสวยๆเป็นล้านนะปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับถ้าสวยรับเช่าเป็นล้านนะครับ อันนี้องค์นี้ ปากบี้นะ ขอบพระคุณครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าสนนหลวงพ่อปั้นวัดชุมพลนิยมปีไหน2464นะครับรุ่นแรกนะครับผม นี่ หลวงพ่อผมองค์นี้สวยมากเลยนะ ขี้ฝุ่นเดิมๆ ขี้ฝุ่นเดิมๆเลย หลวงพ่อเปี้ยนไม่มีนะเคยได้อยู่ไม่กี่เหรียญนะครับเพราะเปี้ยนวัดโพธารามสุพรรณปะ นะครับหลวงปู่รอดวัดทุ่นศรีเมืองเนี่ยมีเยอะนะ 4-5 เหรียญเลยเพียบเลย ไม่อะไรนะ พระเล็กๆเล็กๆ นี่เนี่ยอย่างเงี้ยหายากนะรูป แต่เป็นหลวงพ่ออั้นพุทธเศษนะครับ พ่อทบ หน้าลิงปะอย่างนี้เขาเรียกหน้าลิงเนาะผมก็ไม่รู้เนาะ ชมหลวงปู่รอด ปู่รอด ปู่นายเท่าไหร่ จริงไม่กล้าไลฟ์สดขายนะฮะอายเขา <laughs> นี่หลวงพ่อแพรเมื่อก่อนแพงแพงนะฮะ หลวงพ่อพัดมีครับแต่ไม่รู้อยู่กล่องไหนนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะมีธุระต่อนะครับเดี๋ยวเจ้าพระไปเลี่ยมให้ พี่เขา นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยก็ เดี๋ยว <coughs> วันนี้ทำงานกันเนาะวันนี้วันนี้นั่นใครทำงานใครหยุดอยู่บ้านช่วยชาตินะก็ เป็นอะไรที่ จะบอกว่าไม่แปลกใหม่ละตอนแรกตกใจกันเหมือนกัน เมื่อปี2 ปีก่อนเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มจะบอกว่าชินแต่มันก็ทำให้เศรษฐกิจพังนะ เราก็ต้องรักษาตัวเองตามยุคตามสมัยนะโทษใครไม่ได้บางทีมันก็เป็นกฎเกณฑ์ รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับผมของแบบนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆ ก็เขาเรียกอะไรอะ ป้องกันตัวเองเราก็ไม่รู้นะใครเป็นผมว่าจะเป็นกันเลยแต่ผมไปตรวจ2 รอบเลยนะแล้วเดี๋ยววันที่ 29เนี่ยผมต้องไปตรวจอีกนะฮะเพราะว่า ผม จะไปเฝ้า แฟนผมผ่าคลอดนะฮะหมอนัดวันที่31 29ไปตรวจโควิดทั้งคู่เลยนะฮะแฟนผมด้วย30มาพักที่โรงพยาบาล31ผ่าอนุญาตให้ พักได้คนเข้าเฝ้าไข้ได้คนเดียวนะทางโรงพยาบาลนะเดี๋ยวนี้มันกฎเกณฑ์นะเพราะว่าก็ต้องตามยุคตามสมัยนะ เฝ้าไข้ได้คนเดียวเฝ้าแฟนผมได้คนเดียวเมื่อก่อนกี่คนก็ได้ใช่ไหม3 คน แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครมาเยี่ยมลงทะเบียนไปแล้วยังไม่ได้ฉีดเลยครับวัคซีนพี่ๆฉีดกันหรือยังเรื่อง วัคซีนนะครับผม ยังไงฉีดก็ยังดีกว่าไม่ฉีดเนาะ พอเพชรวัดท่าถนนผมไม่รู้ผมจำราคาผมเช่ามาไม่ได้เลย ขอบพระคุณครับพี่ขอบพระคุณครับพี่สมหวังนะครับขอบพระคุณมากๆเลยแล้ววันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเที่ยงแล้วมั้งใช่ไหม ทานข้าวกันด้วยแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยป้องกันตัวเองดีๆนะเป็นห่วงจริงๆแล้วก็ผมติดตามข่าวพยายามดูทุกวันมันไม่ใช่เรื่อง เล่นๆยังไม่ได้กินเลยพี่โหยยังไม่ได้โรยเกลือเลยวันนี้ นะครับ ก็ เศรษฐกิจก็สำคัญไม่รู้ว่าเมื่อวันไหนจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันเป็นปกตินะ อยากไปเที่ยวไหนมีโปรแกรมจะไปเที่ยวตั้งแต่2 ปีก็ไม่ได้ไปนะตอนนั้นซาซาก็ได้ไปทะเลไปอะไรมา ครับพี่ อ๋อต้องตัดสินใจแต่ต้องปรึกษาหมออีกตัวครับพี่ครับก็ ดีฉีดแล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันของเรานะอีกหน่อยผมว่าโลกก็พัฒนาเหมือนอาจจะเป็นเหมือนแต่ต้องใช้ระยะเวลานี่มันเป็นสิ่งใหม่นะวันนี้อากาศสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพด้วยทุกท่านนะครับ ก็เพราะเราก็ไม่รู้ว่ายังไงก็ไม่มีใครโทษใครนะอย่าไป เขาเรียกว่าวิตกกังวลจนเกินไปก็ไม่ดีแต่ว่าบาปผมยังวิตกกังวลเลยนะฮะก็รักษาสุขภาพด้วยสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านครับ